สบายดีสบายดีสบายดี สบายดีทุกคน มาพบกับหนุ่มปลาแดกหวานนะครับ ดูครับนี่มาอยู่ไสนอ มาอยู่ที่ห้วยที่สวน อ่า สวนผักสวนหญ้า พี่น้อง งามๆกันทั้งนั้นเลย ดูครับเนี่ย ครับสวนผักนะครับอ่าเกษตร เกษตรปลอดสารพิษนะครับ อ่าบ้านไสสีนะครับ เมืองอะไรแขวงอัตตปือนะครับ ดูครับเนี่ย แสงมัน จะ สะท้อนมากนะเพราะว่ามันแดด <laughs> ประมาณสี่โมงแรงครับ เขากำลังจะลงสวนหดน้ำนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่หด แต่เวนมันก็จะไม่หมด <laughs> เพราะมันเยอะมากดูครับ พืชผักเยอะมากครับเนี่ย โอ้ยเห็นเงาเจ้าของ ตื่นเลย มีพืชผักเยอะแยะมากเลยนะครับมีเป็นมะเขือผักหอมบัวหอมป้อม อ่าผักขม ผักอีตูผักสลัด <laughs> เยอะแยะนะครับเนี่ยผักขม กำลังงามๆพี่น้อง สิทู สะออนนะครับ ดูดูครับเดี๋ยวโซนนั้น นี่ครับนี่ครับ เป็นโซนมะเขือนะครับมะเขือกำลังขึ้นนะครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะได้กินแล้ว ประมาณนั้นนะผมคิดว่า <laughs> ผักบัวครับผักบัวผักบัวผักบัว นั่นครับ อืมเห็นเงาเจ้าของอีกแล้วตื่น <laughs> ทุกคน นี่ครับนี่ครับมาโซนอ่าผักกำลังเขาเกรียมเกียมหนานเด้อครับนี่เขาเกียมหนานใส่ขี้แกบ อืมนี่กำลังหวานก้าเออหวานบูหวานก้า <laughs> เพิ่นว่าหวานก้า <laughs> หวานใน <laughs> หวานก้าเบี้ยนะถึงแล้ว <laughs> กาเบี้ยผักกาดแล้วก็ผักชี ผักหอมป้อมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลัง หาขาดตลาด ทำขายเป็นธุรกิจนะครับเป็นบ้านไซสี อ่าเมืองผู้วง ใช่ไหม ถ้าพูดไม่ผิดนะ เป็นแขวงอัตตปือครับทุกคน ดูครับ สวยงามอลังการนะครับ ใครต้องการอยู่ใกล้อยู่ไกลเชิญมาได้เลยครับสปป.ลาวครับเขตใต้ แขวงอัตตปือครับบ้านไซสีเด้อครับ ปลูกผักเศรษฐกิจนะครับ อินทรีย์ ปลอดสารพิษนะครับ สุดยอดเลยนะครับ มาเลือกมาซื้อได้นะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยเป็นตาอยากแท้น้อว่าซั่น <laughs> อ่าขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาชมนะครับ คลิปนี้ก็จะจบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ